ฮัลโหลสมชายบิวตี้บล็อกเกอร์สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้มาดูพลุกันเนาะค่ะเนาะที่งานสวนหลวงร.9วันปิดงานนะคะ เดี๋ยวไปชมพลุสวยๆกันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปป้อมนะคะ ดูแลสุขภาพค่ะ อากาศเปลี่ยนขอบคุณค่ะ ไปค่ะ ไปค่ะ ดูพลุสวยๆกันค่ะ วันปิดงานค่ะ จะมีการแสดงพลุที่สวนหลวงร.9ค่ะ ขอให้มีความสุขกับการชมพลุค่ะพี่น้อง